กูขอแตกไฟล์ก่อน
สวัสดีครับวันนี้คุณก็อยู่กับผมคนเดิมOtakuIsLandMusicนะวันนี้เราจะมา สัมภาษณ์คนดูดี คนดูเซ็งหนึ่งคนใน Skype นะครับ ย้ำว่าคนดูเซ็งหนึ่งคนใน Skype นะครับ ใครไม่เซ็งเราไม่ถามนะครับ ผมอยากจะถามคุณจ็อกเกอร์เกมเมอร์นะครับว่า ถ้าเกิดว่า <coughs> พ่องเป็นซอมบี้จะทำไงครับ
เป็นด้วยอ่ะ
อาจจะโอ้โห
ให้พ่อกัดคอเออ
ให้พ่อกัดคอเลย
หลัก
จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ครับ
นะครับขอสามคำให้กับพ่อที่เป็นซอมบี้ครับ
พ่องตาย
โอ้นะครับ นะ ผมคาดการไว้นะครับนึกว่าจะบอกว่าตีหัวพ่องอะไรเงี้ยนะครับ น่าเสียดายนะครับ แล้วถามอะไรอีกดีเนาะ
อืม
เอาสัก5คำถามดีกว่า
มา
เอางี้ดีกว่า ถ้า channel คุณโดนแบนคุณจะทำไงครับ
โดนแบนเหรอคุณร้องเรียนแม่งเลย เรียนหาพี่คุณเหรอครับเออ มีคลิปไหนติดลิขสิทธิ์ไม่มี
ขอ4คำให้กับคนที่แบนนะครับ
เออสี่คำเหรอโอ้ยาว นะ
อาจจะ เงียบ ไม่เป็นไรครับเข้าคำถามต่อไปก็ได้ครับ ถามว่า ถ้าเกิดว่าคุณนะครับ อยู่กับพ่อมานาน 4-5 ปีครับ
นะ5 ปีเหรอ
ใช่เพราะว่าสมมุตินะสมมุติ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสกายบักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กรรม เมื่อกี้ได้ยินเสียงผมไหมครับ
เอาเอา
ฮัลโหล
เอาเอาโอ้โอ้โอ้ บักโอ้
หายังหายัง
โอ้ หายละหายละต่อเลยคำถามได้นะ
อาจจะสมมุติว่าคุณเพิ่งอยู่กับพ่อมา5 ปีครับ แล้วมารู้ตัวทีหลังว่า
อืม
พ่อของคุณเป็นเกย์ครับแล้ว พ่อของคุณก็ตื้อคุณไปเรียบร้อยแล้วคุณจะทำไงครับ
เออ คุณติดสตันว่ะ อืม เออ
ไอ้เหี้ยตอบเร็วๆกูปวดขี้
เอาว่าไงดี
อะไรนะ
ไม่พร้อมอะไรสักอย่างเลยเนี่ยเน็ตลูกเนี่ย
เวรกรรม ถามไม่กี่คำถามแล้วเนี่ย
สาม
สามแล้วเหรอ
อัดใหม่เลย
อะไรกันมะเขืออะไรครับเดี๋ยวผมทำคลิปอีกคลิปหนึ่งดีกว่า อันนี้
ใหม่เลยอัดใหม่เลย
อัดไม่ต้องอัดแล้วไปให้พี่อ๋องอัดตูดไป แบบส้วมใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยส้วมใช้ไฟฟ้า ใช่ป่ะเออส้วมใช้ไฟฟ้านะ
พี่เหรอ
ส้วมใช้ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ ก็
เบื่อจริงบูทไมโครโฟนเพิ่มเองเนี่ย ต้องมานั่งปรับ
ถ่าย
ไมค์มันชอบช็อตอยากซื้อไมค์ใหม่มากเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณลง Windows ได้เนี่ยคุณจะเลือกลง Windows อะไร แล้วคุณจะเอา Windows นั้น เมื่อคุณลง Windows เสร็จเนี่ยคุณจะทำอะไรครับ อ้าวเงียบ ได้ยินไหมเนี่ย เวน เอานะเมื่อกี้ขัดข้องทางเทคนิคนะครับ ขอถามอะไรนิดหน่อยครับ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกลง Windows ได้อ้าว พอ เหี้ย นะ ไม่มีอะไรทำเลยเว้ย เนาะ วางสกายไปเรียบร้อย นะครับเหตุผมที่ไม่ทำคลิปนะก็มีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ว่างหรือว่าโดนลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็จะพยายามทำคลิปออกมานะครับ ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับ ไอ้จ็อกเกอร์เกมเมอร์ล็อกเกอร์นี่คอมกากมากเลยครับ เสียงกูแหบหาพ่อเนี่ย แหบใช่ไหมเลย ถ้าเกิดว่าคุณเลือกลงวิน
บูทบูทบูท
ถ้าเกิดว่า บูทมันจะเพิ่มอะไรเร็ววะ ถ้าเกิดว่า ไอ้เหี้ยบูทแม่งเพิ่มเองเร็วชิบหายเลยเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกลง Windows ได้เนี่ยครับคุณจะ ลง Windows อะไรครับ แล้วเมื่อลงเสร็จเนี่ยคุณจะทำอะไรกับคอมคุณครับ
โอเค ทำอะไรกับคอมเหรอ เออ อืม ก็ ทำอะไรอ่ะก็นั่งเล่นเกมอยู่ถามได้
อ่ะเจอ นะ ขอ5คำให้กับ Windows ใหม่ครับ
โอ้ยเหี้ย5คำเลยเหรอ
<laughs>
แม่งเพิ่มไปแล้วคำ
คำถามสุดท้ายนะครับ
โอ้5 คำ
ถามว่า อะไรดีวะ ถ้าคุณมีงานทำเนี่ยครับคุณจะเลือกทำงานอะไรครับ
เขียนการ์ตูน
โอ้จริงเหรอวาดรูปเป็นเหรอ
ไปไหนวะ
สวยไหม
ใช้ได้อยู่นะ
มาขึ้นสัญลักษณ์ลงศพในสกายนะครับระวังสกายจะ ไปตายนะครับระวังสกายตายนะครับเนี่ย RIP เนี่ยแม่ง เหนื่อยจริง วันนี้เสียงแม่งแหบนะครับพูดไม่ค่อยจะได้นะ
ที่อะไรมันเงียบเงียบ วานไอ้สัตว์
เสียงแหบมากเลยครับ พูดแล้วรู้สึกมันมีอะไรอยู่ในคอ
ส้นตีน
สำหรับ OnePiece ก็ยังอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงครับ นะ ช่วงนี้จะขอการ์ตูนขออะไรผมก็ขอมาเหอะครับผมเอาให้ได้ทุกเรื่องเลยครับถ้าหาได้เนี่ย
การ์ตูนโป๊เห็นใจอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ขอได้หมดครับจะเป็นการ์ตูนปงการ์ตูนอะไรนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณกล้าขอผมก็กล้าให้ครับนะ
โอ้โอ้มะม่วงเลยเคาะ
พ่องกินมะม่วงนะ
อ้าวไอ้สัตว์
ช่วงนี้นะครับกำลังติดหนังงอมแงมเลยครับแบบ ช่วงนี้ชอบดูหนังครับไม่รู้ทำไมเนี่ยไม่มีอะไรทำจริงครับ
ช่วงนี้ไม่ได้เล่นดอทเลยนั่งดูการ์ตูนเนี่ย
ใช่ การ์ตูนผมก็ดู แม่งลืมดูโอเลอิโมะนะ โอเลโนอิโมโตะกับคุณอานิคาวิวะคิดกันไหน
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้จักมึงอย่ามาพูดกับกู
น้องสาวไงน้องสาวอะน้องสาวอะน้องสาวของผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอกไง
กูไม่เคยดู
นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มบูธให้คุณได้ดูนะ โหล
อย่า
โหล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 ฮัลโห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 ลฮัลโหลโหลโหล โหล โหล โอเคครับ
เฮ้ย
ทำไม
เสียงดัง แสบแก้วหู
<laughs> นะ
หูฟังด้วยครับ
ก็ ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เปิดเสียงดังนะครับ นะคอมเป็นงี้แหละแต่ผมรู้วิธีแก้นะครับก็ต้องมานั่งทำเงี้ยครับ
ขอฝากข้อความจากจ็อกเกอร์เกมล็อกเกอร์หน่อย
ฝากเบยฝากเบยเหลืออีก1 นาทีเร็วๆ
ก็ ตอนนี้ มีปัญหาขัดข้องนิดหน่อย โปรแกรมก็อัดได้แค่30 วินะฮะ ก็ต้องลง Windows ใหม่อย่างด่วนเลยอะตอนนี้ฮะแค่นี้แหละ
ก็ขอให้เขาลง
สักพัก
Windows ใหม่โดยสวัสดิภาพนะครับ ดูสัญลักษณ์สกายนะครับ นะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันตายแล้ว
โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ วันนี้ผมก็รอให้คุณเทพทันเดอร์ทุยเทพทันเดอร์จุติกลับมานะครับ ผมหวังว่าในอีกสัก5-6 เดือนนะครับ น่าจะได้ทำงานพากย์กับเขานะครับ
อ้าว
เพราะว่าภาคฟาคายนี้1,000 กว่าวิวนะก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันแต่ภาคของเขานี่ สนุกมากเลยครับเขานี่ ถือว่าเป็นนักพากย์ที่เจ๋งมากครับ เสียงเขาหล่อมากครับ <laughs> นะครับ เจอกันคลิปหน้า บาย